มาปิดท้ายช่วงนี้ด้วยโครงการป่าไม้นันทนาการป่าไม้แห่งความสุขของกรมป่าไม้นะครับเชิญชวนคุณผู้ชมไปที่อัยเยอร์เวงเบตงจังหวัดยะลานะครับไปชมหมอกยามเช้าสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับจากนั้นพักกันเลยครับ
ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงที่ตำบลอัยเยอร์เวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นับเป็นสวรรค์บนดินที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เต็มอิ่มกับทะเลหมอก ที่แห่งนี้จึงเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกยอดฮิตของเบตง จุดชมวิวทะเลหมอกของที่นี่ก็จะถูกแบ่งเป็น2จุด จุดชมวิวจุดที่ 1 เป็นจุดชมวิวสูงสุด สามารถมองเห็นวิวได้แบบ 360 องศา จุดชมวิวจุดที่ 2 เป็นสกายวอล์กทะเลหมอกอัยเยอร์เวงความสูง 6 ชั้น ไฮไลท์สำคัญของสกายวอล์กทะเลหมอกอัยเยอร์เวง คือระเบียงทางเดิน ที่ยื่นออกไปจากฐานมีความยาวประมาณ 63 เมตร ส่วนปลายเป็นระเบียงชมวิวพื้นกระจกใส ที่สามารถมองทะลุลงไปได้ถึงพื้นเบื้องล่าง สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้รอบทิศทาง ด้วยความงดงามของธรรมชาติ บวกกับบรรยากาศทะเลหมอกสุดฟิน ที่นี่จึงได้รับการตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยว ทางกรมป่าไม้จึงมีแผนในการพัฒนาพื้นที่ เพื่อจะได้รองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่ และยังขยายจุดท่องเที่ยวไปยังจุดอื่นๆเพิ่มเติมครับ
ตรงนี้เป็นป่านันทนาการทะเลหมอกอัยเยอร์เวงครับผม ตอนนี้กำลังพัฒนาเฟส2ในอนาคตต่อไปได้สำรวจเส้นทางศึกษาธรรมชาติ แล้วก็ได้มีแนวโน้มแนวทางต่อไปจะให้นักท่องเที่ยวที่มาชมตรงนี้เสร็จ จะได้ใครอยากศึกษาธรรมชาติ ก็จะได้ดูเดินเส้นทางได้กางเต็นท์กางอะไรต่อไปนะครับผม
หลังจากสร้างเสร็จแล้วตอนนี้ก็ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมทะเลหมอกอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยจะเปิดตั้งแต่เวลา 5:30 ไปจนถึง 9:30 ของทุกวัน โดยจำกัดจำนวนขึ้นได้สูงสุดไม่เกินรอบละ 360 คน และนักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามกฎขั้นต้นที่วางไว้ โดยคิดค่าบริการนักท่องเที่ยวคนไทยรายละ 40 บาท นักท่องเที่ยวต่างชาติรายละ 150 บาทครับ